ชมมวยนะครับ ครับขอเรียนเชิญครับท่านประธานสภานะครับ
ทีมงานมุกมรกตมีไหมวันนี้ มีรางวัลมาวางไหมครับพี่น้อง ฝ่ายแดงบิวตี้ห้ายกครับห้ายก ต่อยกันห้ายกกับมวยคู่นี้ บิวตี้มีอยู่สองพัน มุกมรกตอีกสองพันเป็นสี่พัน ไปกับสี่พันบาทรูปร่างมวยคู่นี้ ข่าวเขายังกระถางทีเดียวพี่น้อง ระหว่างมุกมรกต กับบิวตี้ เดี๋ยวใครจะขาวกว่ากัน ใครจะกินผิวกันพี่น้อง นี่ก็คือบิวตี้แก่นนรสิงห์มวยไทย กับมุกมรกตนะครับพี่น้อง มุกมรกตต่อรุ่งเจริญยิม นี่ กำลังถ่ายทอดสด ออกทั่วโลกพี่น้อง นี่ครับเขาว่าไลฟ์สดเลย ผู้ใหญ่สายลุงกับท่านนายกคมสันนะ เอาพี่น้องขอเชียร์ปรบมือกับมวยผู้หญิงเขาจะบาดนะ วายคู่อย่างงาม โอ้ยพี่น้องเขา ได้เบิ่งมวยผู้หญิงจะเป็นเบิ่งดีพี่น้องเบิ่งการฝ่ายคู่แต่ละคนแต่ละคน รูปร่างแต่ละคนบ่เสียเปรียบซึ่งกันและกัน วาย งาม ใครๆก็ไม่อยากจะได้เป็นภรรยาหรอกพี่น้องกลัวก้านคอ สู้ไม่ไหวแล้ว นี่นะครับพี่น้อง โอ้ วายครูอรชรพันแดน รูปร่างมวยคู่นี้ ไม่รู้ว่าใครเป็นใคร มุกก็ไม่ใช่ธรรมดา นี่ก็คือแชมป์จากบ้านดอนกอง ดูกันเอาเองเสร็จจบเรียบร้อยกรรมการก็เรียกทั้งสองฝ่ายอย่าเปรียบคู่ต่อสู้กรรมการบอกแยกต้องแยกหนึ่งมวยคนนี้ต่อยกันห้ายกนะครับพี่น้อง กันพี่น้อง หัวหน้าค่ายต่อรุ่งเจริญยิมขึ้นมาเองนะครับพี่น้องนั่นก็คือเซียนตา นะครับต่อตะเลินยิมนะพี่น้องไม่พูดพร่ำทำเอง มวยคู่นี้เป็นมวยถนัด ขวาด้วยกันทั้งคู่กาดซ้ายออก ฝ่ายมุกมรกตมุกมรกตไม่พูดพร่ำทำเองเตะขวา แต่บิวตี้ไม่พูดพร่ำทำเองเตะซ้ายเหมือนกัน มวยคู่นี้ รักใครชอบใคร ก็ดูกันดูพี่น้อง บิวตี้เดินหน้าเข้าไป บิวตี้กับมุกมรกต ขึ้นชั้นนะครับมุกมรกตของเราขึ้นชั้นนะครับตอนนี้ ดูมุกมรกตจะไปต่อยต่อยซ้ายต่อยขวา บิวตี้ว่ายังไง บิวตี้ว่ายังไง บิวตี้ยังเดินมาไปกับสี่พันนะครับมวยคู่นี้ ไปกับสี่พันบาท ไปกับสี่พัน บิวตี้เตะขวา ยังไม่โดน มุกมรกตเตะขวาบิวตี้เตะซ้าย ตีขวากับขวา แล้วสนุกยกที่หนึ่งออกมา รสชาติเป็นอย่างดี มุกมรกต กับบิวตี้ บิวตี้เดินหน้าเข้าไปเป็นมวยถนัดขวากาดซ้ายออก มุกมรกตถอยหลัง บิวตี้เตะซ้าย มุกมรกต บิวตี้ เบรกเตะประตูซ้ายกับขวา มุกมรกตเตะทั้งขวาทั้งซ้าย มุกมรกตกับบิวตี้ บิวตี้เดินหน้าไปหาใหม่ บิวตี้เดินหน้าเข้าไป บิวตี้เดินหน้าเข้าไปหา บิวตี้แรกเตะไปโอ้โหซ้ายกับซ้ายลูกนี้ หมดยกที่หนึ่ง นะครับสิบเจ็ดพฤษภาคมนี้นะครับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับตอนนั้นเราจะดาวคู่เอก เหนือเมฆสอสิรินทากับจิ้มด้วย เพชรกังวานผม แล้วก็ตามไปด้วยนะครับ เพชรคมยักษ์นะครับพี่น้องสอสิรินทา ยกที่สองแล้ว บิวเต้เตะซ้ายมงคลต่อยขวาเตะซ้าย มุกมรกตกับบิวตี้ ไปกับสี่พัน มุกมรกตบิวตี้ มุกมรกตบิวตี้ มุกมรกตกับบิวตี้ มุกมรกตเตะซ้ายเตะขวาเตะซ้าย บิวตี้ว่ายังไง บิวตี้เดิน บิวตี้เตะซ้ายมุกมรกตเตะซ้ายมุกมรกตต่อยขวาบิวตี้เตะซ้ายตะกันไว้ เริ่มมันเลยครับเริ่มเข้าทางนะครับ มุกมรกตบิวตี้เตะขวา บิวตี้กับมุกมรกต มุกมรกตเดิน มุกมรกตเตะขวามุกมรกตเตะขวาบิวตี้เตะขวามุกมรกตเตะซ้ายบิวตี้เตะซ้ ย อ่ะเอาทางพอดี มุกมรกตกับบิวตี้ บิวตี้ บิวตี้ มุกมรกตเตะ ขวามาบิวตี้เตะซ้าย มุกมรกต มุกมรกต มุกมรกตเตะขวา เตะซ้ายลูกนี้ไม่โดน มุกมรกตไม่ธรรมดาแล้ววันนี้ มุกมรกตกับบิวตี้เดิน บิวตี้เตะซ้ายเตะขวาไม่โดนบิวตี้เตะซ้ายลูกนี้ เริ่มสนุกนะครับพี่น้อง ทันขวาเหลือเกิน ฝีมือกับฝีมือ ระหว่างซ้ายกับซ้ายขวากับขวาพี่น้อง ไม่ยอมห่างทางกันเลยวันนี้นี่มวยหญิงก็สนุกอีกคู่หนึ่ง มุกมรกตเตะมาบิวตี้ก็เตะไม่พ้นยกที่สองแล้วก็จะยกที่สามต่อพี่น้องเชิญท่านผู้ใหญ่ใจดีต่อ
ขอบคุณสมยงมิวสิกนะครับ หนึ่งพัน บาทขอบคุณเสียเขียดนะครับเสียเขียดบ้านดอนไผ่นะครับ สองพัน บาทขอบคุณร้านเนื้อย่างแม่นานะครับบ้านดอนไผ่ หนึ่งพัน บาทนี้จัดขึ้นได้นะครับขอบคุณมากๆครับ
แปลกว่าเป็นยังไงเก้าอี้เราหมดหรือไม่ เก้าอี้เราหมดหรือยัง อย่ากลัวว่าจะไม่หมด ให้การสนับสนุนเป็นอย่างดีขอบคุณเป็นอย่างยิ่งยกที่สามเริ่มขึ้น ไวคนนี้โดนมุกมรกตเตะขวาเตะซ้าย บิวตี้ยังไม่ออกอาวุธ บิวตี้บิวตี้เตะซ้ายมุกมรกตต่อยขวาเตะซ้าย บิวตี้เดิน บิวตี้เตะซ้ายไม่โดน มุกมรกต กับบิวตี้ มุกมรกตกับบิวตี้ มุกมรกตเตะซ้ายเตะขวาเตะขวาเตะซ้ายเตะขวาเตะขวา กอดต้องไว้กอดไว้กอดต้องมาไม่ออกมาตีเข่าตีเข่ากอดต้องตีเข่า อย่าเอามากลางเวทีกันไหม มากลางเวที บิวตี้เด็กขุนเข่าเจ้าพิภพ กับมุกมรกตจอมฝีมือเตะขวา บิวตี้เตะซ้าย มุกมรกต เดิน มุกมรกตเดิน บิวตี้เตะมามรกตมาเตะมา โอ้โหเตะซ้ายเตะขวาออกมาไม่ตีเข่า ตีเข่ามา มาเริ่มแล้วครับเริ่มแล้วครับเริ่มจะสนุกแล้วครับตอนนี้ บิวตี้กับมุกมรกต มุกมรกต มุกมรกต มุกมรกตบิวตี้มุกมรกต มุกบิวตี้เตะมามุกมรกต เตะขาเตะขวา ออกไป มุกมรกตวางเตะเข่าเตะโอ้โห หมัดกับหมัดศอกกับศอกไม่รู้ว่าใครเป็นใคร มุกมรกตกับบิวตี้ เดินขึ้นไป มุกมรกต เตะขาต่อยเข้ามา หมดยกที่สามจะมาชมยกที่สี่ต่อ
อุดร พร้อมครอบครัวห้าร้อยบาทนะครับขอบคุณคุณรัศมีไก่เตืองขอบคุณคุณอัญชลีทุนก่อฮ่องกงนะครับขอครอบครัว สามพัน บาทขอบคุณคุณปา
ขอบคุณเป็นอย่างยิ่งทีเดียววันนี้นายแพทย์สนามเราก็วันนี้เป็นสายเด้อ มืออื่นก็ไปพ่อกันอีกคือเก่าพี่น้องเขา อยู่ที่บ้านบ่อหมู่ที่แปดเด้อพี่น้อง เอาดู เอาต่อยกันก็เตะไม่โดน ไม่รู้ว่าใครเป็นใครแต่อีกทีดู โอ้โห เตะกันต่อยซ้ายเตะขวาเตะซ้ายเตะขวาเตะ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  เตะเตะ เตะ เดียวบิวตี้เตะ ปัดโทปัดโทพี่น้องเขาจะมาตีกันครับพี่น้องโอ้โหว่าไผ่เป็นไผ่มานี่มาทั้งชุดมาทั้งชุดมาทั้งชุด เตะซ้ายมุกมรกตไม่ใช่ธรรมดาแล้วตอนนี้วันนี้มุกมรกตเดินมุกมรกตเดินเดินขยโยกไว้ขยโยกไว้ เข้าไปตีเข้ามา เดี๋ยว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 ดูพี่น้องเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนมุกมรกตมุกมรกตมุกมรกตเตะซ้ายเตะซ้ายเตะขวา มุกมรกต อ่า อย่าเพิ่งใจร้อนอย่าเพิ่งใจร้อน มุกมรกตกับบิวตี้มุกมรกตเตะขามุกมรกตเตะ บิวตี้ว่าจังไหน บิวตี้ว่าจังไหนมุกมรกตเตะขาเตะซ้ายเตะขวาเตะซ้ายเตะซ้ายเตะขวาเตะขวาโอ้โห มาเป็นชุดมาเป็นชุดไม่รู้ใครเนี่ย ออกกำลังก็ออกกำลังก็ไม่ต้องขับขาออกกำลังขาเดี๋ยวเอากรรมการไม่ต้องนับไม่ต้องขับขาเออเอาไม่รู้ว่าอะไรเป็นอะไรแต่มาเมีย มาเตะมาอะไรบิวตี้เตะไม่ลงบิวตี้อะไรแผนไม่ดีถ้าแผนไม่เข้าถ้าแผนไม่เข้าเป็นยังไงเป็นยังไงพี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ยไม่รู้ว่าใครเป็นใครดูว่าเอ๋ยอยากกระพริบตาบิวตี้เตะมาไม่โตเตะมาเสียเดียวอะไรเสียไม่ได้คืนได้มาทีมุกมรกตนี่เฉยมุกมรกตมวยตัวมือมามาออกมาเอายกยกดีๆคอยชมยก ห้าต่อเชิญท่านผู้ใหญ่หมู่สามต่อ
อิตาลีนะครับกองแก้วบ้านโนนสวรรค์ครับหนึ่งพันบาทขอบคุณคุณต้อมชำนาญครับพร้อมครอบครัวหนึ่งพันบาท ขอบคุณคุณชำนาญนะครับผมรักษากรุงเทพมหานครครับสองพันบาทขอบคุณคุณยินดีธนากุลครับ เกาหลีนะครับสองพันบาทขอบคุณคุณเอกรัตน์ญาติอินแจ้งครับไต้หวัน หนึ่งพันบาทขอบคุณคุณชัชพลนะครับนันทิสอน บ้านนะครับร้านเนื้อย่างเกาหลี บ้านอำเภอนาวังครับหนึ่งพันบาทขอบคุณ
ซุปเปอร์นายลงเวทีครับ <laughs> เอาพี่น้องเอา โอ้ ท่าน อาจารย์สมัครมากหน้าหลายตากันจริงๆเก้าอี้เรามีเท่าไหร่ก็ไม่เหลือขอบคุณนะครับพี่น้อง ยกที่ห้ายกสุดท้าย ดูเตะขวาเตะซ้าย บิวตี้เตะลูกนี้ไม่โดน ซ้ายกับขวาขวากับซ้าย มุกมรกตเตะขวา บิวตี้เตะยังไม่โดน มุกมรกตปักหลักไว้ มุกมรกตมุกมรกตเตะขวาบิวตี้เตะซ้าย มุกมรกตบิวตี้มา โอ้ ไม่รู้ว่าใครเป็นใครมวยคู่นี้ เอา ฝีมือใครฝีมือมัน มุกมรกตกับบิวตี้ มุกมรกตมุกมรกตเตะซ้าย มุกมรกตโอ้โหต่อยขวาเตะซ้ายตาม มุกมรกตปักหลักไว้บิวตี้เอาอย่างไง บิวตี้เอาอย่างไงไปกับสี่ฟอนสี่พัน มวยคู่นี้ มุกมรกตเตะขวาเตะขวาเตะซ้าย บิวตี้ว่ายังไงบิวตี้เดินบ้างตอนนี้บิวตี้เดินมา เอายังไงไม่เดินแล้ว ต่างฝ่ายต่างก็มั่นใจไม่รู้ว่าใครเป็นใคร ไม่รู้ว่าใครจะเป็นใคร มุกเตะซ้ายเตะซ้ายเตะขวาเตะมาเตะซ้ายเตะขวามาเอาชุดไทยชุดมัน ชุดไทยชุดมัน มุกมรกตกับบิวตี้บิวตี้กับมุกมรกตเตะขวาบิวตี้กดไว้มุกมรกตแลกเข่าแลกหมัดตีเข่าบิวตี้ตีเข่ามุกมรกตตีเข่าบิวตี้ พี่น้องเรายังไงหมดยกหนึ่งโอ้มันอีหลีพี่น้องเฮา อ่ะผู้ต่อกรรมการโอ้โห ฝ่ายแดงนะครับเป็นฝ่ายชนะอ่า อ่ามารับเงินรางวัลด้วย